สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ช่วงสุดท้ายของรายการ เราทำให้ฝันของปิงปองและนินิวเป็นความจริง ให้ทั้งคู่ได้แต่งชุด finale ราตรีแบบจัดเต็ม เดินแบบนางงาม ไปพร้อมกับพรฟ้า รองอันดับสอง Miss Universe Thailand จะเลิศจะปังขนาดไหนไปดูกัน
เป็นยังไงบ้างพรฟ้า
ค่ะ
อุ้ยสานฝันมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็เดินนางงามอ่ะ
แล้วดูนะความเป็นแบบ location อะคือไม่มีอะไรเหมาะกับการเดินแบบกระเทยเท่านี้เท่าอีกแล้ว
จริง
ใช่แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มองใครเลยฟันเดย์เป็นไงบ้างการเดินของพวกเราสองคนวันนี้ commentator
inner ได้เอาจริงๆ inner แตกคือจิกกล้องแตกตอนนี้กล้องเป็นรอยแล้วนะต้องซื้อใหม่
อ่า จริง คือมันต้องมีอะไรคือเรารู้สึกว่าเราเพิ่งเดินกันครั้งแบบไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครั้งที่แสนล้าน
ครั้งที่แสนล้านแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่ มีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหมขอ train หน่อยเพื่อจะให้มันมากกว่านี้ คือแบบส่งออกได้เลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะเอาชุดให้อยู่แค่นั้นเองค่ะเอาชุดให้อยู่เนี่ยคือสำคัญ
อะไรเช่นแบบชุดที่แบบไม่ได้มีแบบอะไรแบบให้เล่นอย่างเงี้ยควรจะยังไง
ต้องโพสใหญ่
อย่างเช่นแบบยังไงอะแบบ
ใช่แล้วก็แบบ
เปิ
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
ง
ไม่โพสใหญ่หมายถึงว่าในเมื่อชุดมันเรียบแล้วใช่ไหมคะเข้ากับตัวแล้วก็คือโพสใหญ่ก็คือต้องแบบเออแอนนิดนึงให้ดูมีสรีระมีส่วนเว้าส่วนโค้ง
เออเออ อ่า
curve ของร่างกายที่สวยงามค่ะ
แล้วถ้าสมมติทางเราอย่างเงี้ย
ถ้าทางเราเนี่ยเอาจริงๆคือแต่ละชุดมันจะมีจุดเด่นของชุดไม่เหมือนกัน
เป็นคนเออ อันดับแรกไปอาบน้ำก่อน
ได้เลยแนะนำให้อาบน้ำ
เนี่ยเห็นไหมคือชุดของพี่ปิงปองจริงๆอ่ะเขาจะมี signature อยู่ตรงด้านหลังที่วาวควรจะมีการจะหมุนนิดนึงแล้วก็พลิกกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเอาจริงๆอ่ะเทคนิคมันคือการเล่นกับชุดมากกว่าทำยังไงให้ชุดส่งเราแล้วเราส่งชุด
เออ เออ อ่า
อ๋อก็คือเหมือนไม่มีเพื่อนเล่นต้องเล่นกับ
ต้องเล่นกับตัว
ช
ชุด
ใชู่และที่สำคัญคือต้องทำความเข้าใจกับชุดด้วย
ด อ่
อ๋อ
ไม่งั้น
า
จากราตรีจะกลายเป็นลาตาย
ใช่
ต่อไปเราจะต้องเอาทักษะที่พรฟ้าเนี่ยได้ทีชเราเอามาทำอีกครั้งให้ดีกว่าเดิม
เออ
อ่าได้ได้
โดยการเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นเวที Miss Universe เลย
โอ้
อุ้ย
ว้ายขอสานฝันเลย
ใครเป็นกรรมการอ่ะ
เธอนั่นแหละเพราะเธอคือรองอันดับสอง Miss Universe Thailand
อ๋อโอเค
เออ
ได้แม่ได้
เธอจะต้องมาส่งไม้ต่อให้กับลูกหลานพร้อมหรือ
พร้อมละ
ปะ
ยังค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ไข่ตายช่างมัน
Go
เลิศต้องอ่ายังเอาอยู่ยังเอาอยู่
หมายเลขหนึ่งปิงปองธงชัยชาวคูเวียงคติประจำคติประจำใจฮะเอเลย
ตรงนี้เทคนิคเยอะจังเลย
หมายเลขสอง
อืมน้ำเสียงดี
นิวบัวทองคนฟิลิปปินส์เขารักฉันไปหมดเลย
เลิศหมายเลขสามปุณิกากุลสุนทรรัตน์สวยไม่มากแต่ฆ่าไม่ตายค่ะ
เออ เห็นไหมเป็นยังไงบ้างพัฒนาขึ้นไปบ้างไหมคะ
คือ
อ่ะไม่ต้องต้องถามทั้งสองคนว่าเห็นพอใส่ทริคลงไปอ่ะมันดูง่ายขึ้น
เออมันมันไม่มาเห็นภาพนะ เพราะว่าแบบเมื่อกี้แบบนางมีการแบบอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้แบบ
จริง ใช่
ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
คือถูกต้องเลยคือ ดี เอ็น เอ ของการเดินนางงามให้สวยก็คือการ หยอกล้อกับชุดที่ใส่
ชุด
ใช
คือ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทีมทีมนั้นก็คือชุดนั่นเอง
ถูกค่ะ
อ่ะแล้วมาถามพรฟ้าบ้างว่า
สนุกอ่ะ
ค่ะ
มาเที่ยวกับเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกสนุกมาก
อ่ะขอขอบพระคุณนะคะสถานที่ที่สุดยอดถึงความประทับใจของเราในวันนี้นะคะก็นั่นก็คือโมเวนพีครีสอร์ทเขาใหญ่นะคะขอบคุณด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพรฟ้าด้วยที่มากับเราวันนี
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
มากขอบคุณมากขอบ้คุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจเอ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆนะคะ ขอบ้คุณมากเลย
ย
รวมถึงขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆที่ให้พรฟ้าได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้ขนาดนี้ค่ะ
เป็นแบบ แขกรับเชิญคนแรกของรายการเลยนะ
ใช
จริง
่ดีใจอันนี้ดีใจมากก็คือรายการนี้นะคะ
จริง
รายการไปเที่ยวจ้า ก็คือลากเธอมาแกงเลยจ้า
ยังไงขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงวันนี้เลยนี่เทปแรกเราปลื้มมากติดตามกันต่อไปนะคะ
หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะดูรายการของพวกเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ search ว่าไปเที่ยวจ้า
ไปเที่ยวจ้า
ก็สามารถดูรายการของพวกเราย้อนหลังได้แล้ว
ใช
ห่ รือว่าอยากติดต่อช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า TikTok นะคะ ก็สามารถ search ได้เช่นกันนะคะว่า
ไปเที่ยวจ้าแล้วก็ต้องอย่าลืมนะคะดูรายการของเราด้วยรายการไปเที่ยวจ้า
ไปเที่ยวจ้า ไปเที่ยวจ้า
วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณเมอร์เวนพีครีสอร์ทเขาใหญ่ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการ และรวมถึงห้องพักสุด luxury ให้สาวๆและทีมงาน รายการไปเที่ยวจ้า ได้พักผ่อนกันอย่างสบายสุดๆ ส่วนสัปดาห์หน้า แขกรับเชิญจะเป็นใคร ไปเที่ยวกันที่ไหน ต้องติดตามชมในรายการ ไปเที่ยวจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า